สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำน้ำเต้าหู้ข้าวเหนียวมันฟิวชั่นนะครับ เริ่มต้นเราก็ต้องเตรียมวัตถุดิบก่อนมี2อย่างครับ ก็คือ น้ำเต้าหู้ครับได้มาจากตลาดเกาะคาครับ ได้มาแล้ว1อย่าง อีกอย่างหนึ่งนะครับ ครับข้าวเหนียวดำครับ เป็นข้าวมันนะฮะทำจากข้าวเหนียวดำนะครับ ได้มาแล้ว2อย่าง เราก็จะ มาฟิวชั่นกันนะครับ อย่างนี้นะฮะอย่างนี้นะครับ ครับ โต๊ะไม่ค่อยสวยนะฮะมีรูนะครับ เป็นโต๊ะไม้นะครับ ต้องแต่งโต๊ะนิดนึง ผมก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผ้าขาวม้าครับ เอามาปูฮะอย่างดีนะครับผ้าขาวม้าอย่างดีนะฮะเรียบร้อยปูไม่มีรูละนะครับ จากนั้นก็เตรียมถ้วยมาครับ มาแล้วถ้วย ช้อนครับ เอาไว้ตัก กินกันครับ น้ำเต้าหู้ครับ ครับน้ำเต้าหู้เรียบร้อยครับ ได้มาจากหน้าตลาดเกาะคาจอดมอไซค์ปุ๊บก็ลงไปซื้อน้ำเต้าหู้ได้เลยนะฮะอยู่ใกล้ๆอยู่หน้าแบงก์กรุงเทพครับ จากนั้นเราจะฟิวชั่นแล้วนะครับ เราก็จะเทลงไปครับ ค่อยๆนะฮะไม่ต้องรีบนะครับ ฟิวชั่นกันแล้วจึ๊บ เรียบร้อย
จะเห็นว่ายังไม่ค่อยเข้ากันนะฮะยังไม่เป็นเนื้อเดียวกันยังฟิวชั่นได้ไม่ดีนะครับ ก็ให้ บดลงไป เรียบร้อยครับ พอเรา ทำการคนจนเข้าน้ำเข้าเนื้อกันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ ผลงานดังภาพนี้นะครับ เรียบร้อยครับ น้ำเต้าหู้ข้าวเหนียวมันฟิวชั่น
อร่อยครับ ผมชวนชิมครับ ลองชิมดูนะครับ